อยากมีรักไปจนแก่5เรื่องนี้ที่สามีภรรยาห้ามทำเด็ดขาดเพราะมันจะทําให้เลิกกันเร็วกว่าที่คิด 1. ปัญหาเรื่องการเงินการใช้ชีวิตคู่ถ้ามีปัญหาการเงินเข้ามาเมื่อไหร่ก็ทะเลาะก,กันทุกรายปัญหานี้มักสร้างความขัดแย้งในชีวิตคู่และบ่อยครั้งที่คู่รักมักมีพฤติกรรมใช้ใจ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือยใช้อารมณ์ในการซื้อของทำให้เงินไม่พอใช้ ส่งผลกระทบถึงชีวิตคู่เพราะไม่มีเงินเพียงพอสำหรับใช้ใจ่ายในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นคุณทั้งสองต้องตักเตือนกันบ้างอย่าหลงผิดไปตามกันเดี๋ยวชีวิตคู่มันจะพัง 2. ทํทำผิดแล้วไม่ยอมรับชอบแก้ตัวแต่ไม่เคยคิดแก้ไขเมื่อเราตกลงใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วก็ต้องรู้จักปรับตัวเข้าหากันหนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กัน ถ้ารู้ว่าอะไรไม่ดีก็ต้องแก้ไขเพราะการที่ไม่ยอมรับความผิดพลาดมันจะนำมาซึ่งปัญหาในชีวิตคู่เพราะอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้รักเขาจริงเพราะไม่เคยคิดปรับปรุงอะไรเลยแล้วพอเป็นแบบนี้นานๆความอดทนก็คงหมดเหมือนกันสุดท้ายก็ต้องเลิกกันไปในที่สุด 3. ใช้คำพูดให้อีกฝ่ายดูแย่ไม่มีสติในการพูดใช้แต่อารมณ์ตัดสินปัญหา การพูดจาให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่ามันจะทําให้คู่รักของคุณรู้สึกไม่มีคุณค่าในตัวเองและมันจะสร้างปมในใจของเขาจนทําให้ความรักไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะฉะนั้นทําอะไรก็นึกถึงใจเขาใจเราบ้างเพราะอะไรที่เราไม่ชอบคนอื่นเขาก็คงไม่ชอบเหมือนกัน 4. ถหึงหวงกันมากเกินไปเพราะการหึงหวงมากเกินไปนั้นมันจะทําให้อีกฝ่ายอึดอดัด และยังไปสร้างความกดดันให้คู่รักของคุณด้วยทําให้เกิดเป็นปัญหาความสัมพันธ์ขึ้นมาความไว้ใจกันก็ลดลงแต่ความเข้าใจผิดกันกลับมากขึ้นถ้าความรักมันไม่มีอิสระมันย่อมส่งผลให้ความรักนั้นค่อยๆลดลงและจางหายไปในที่สุด 5. เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นเลือกที่จะเงียบมากกว่าคุยกันการที่เมินเฉยต่อปัญหาของคู่ชีวิต แน่นอนว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงการเลือกที่จะเก็บปัญหาไว้คนเดียวหรือชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็ไม่เคยเปิดใจคุยกันไม่บอกให้อีกฝ่ายรู้หรืออีกฝ่ายไม่ยอมรับฟังปัญหามันจะทำให้ปัญหามันสะสมและไม่ได้รับการแก้ไขเมื่อเป็นแบบนี้ไปนานนานมันเหมือนความรักที่รอวันแยกทางและปัญหาที่มากมายนี่แหละมันจะจบความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองถ้ายังอยากใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ต้องมีการสื่อสารที่ดีรู้จักรับฟังกันไม่ใช่เมินเฉยต่อปัญหาถ้าคุณทั้งสองมีความเข้าใจกันมันก็ไม่มีอะไรมาทำให้คุณทั้งสองเลิกกันได้เพราะฉะนั้นจงยอมรับแก้ไขปรับปรุงแล้วชีวิตคู่จะยืนยาว